อันนี้ถูกต้องนะครับ ใส่เข้าไปอย่างนี้นะครับ แล้วก็กดลงไปแรงๆนี่นะ เห็นไหม เห็นไหมแล้วเขย่านะครับ ผมจะเขย่านะ นี่นะเขย่านะ เห็นไหม เห็นไหมครับ เวลาใส่ลงล็อกนะครับ เห็นไหมมันจะเข้าไปสุดอย่างนี้อ่ะเดี๋ยวดูรูปนะครับ นี่ครับ อันนี้ที่ลูกค้าอัดคลิปมานะครับ เห็นไหมเห็นเดือยสีขาวไหมครับ มันยังเหลือเยอะอยู่ ลูกค้ายังใส่ไม่สุดนะครับ นี่นะครับ ใส่สุดต้องเป็นแบบนี้นะครับ วงกลมสีเหลือง ของลูกค้าวงกลมสีแดงนะครับ ยังใส่ไม่สุดอ่ะ เห็นไหมเดือยสีขาวมันยังเหลือโผล่มาเยอะ จริงๆต้องเป็นวงสีเหลืองแบบทางซ้ายนะครับ นี่ ซึ่งจะเหมือนอย่างนี้ เห็นไหม เห็นไหมที่ถูกต้องคือแบบวงสีเหลืองก็คืออันนี้ แน่นแล้วนะครับ อย่างนี้คือแน่นแล้ว